พี่ยียีเร็วเกินไปไหมวางใจเธอพวกเราอะขับไม่เกินความเร็วที่เขาอะกำหนดหรอกนะเข็มไม้อะสุดแล้วไม่ใช่หรอทำไมพี่ยียีมาอยู่ที่นี่ได้ล่ะจะพาผมมาไปไหนนะแล้วทำไมพี่ถึงแต่งตัวแบบนี้รถเนี่ยมันอะไรกันได้รับข้อความจากคุณหนูใหญ่ให้พานายไปบ้านตระกูลเยที่ใส่ชุดแบบนี้ก็เพราะวันนี้เป็นวันหยุดเที่ยวรถเนี่ยของฉันเองนะยังจะมีคำถามอะไรอีกไหมไม่มีแล้วครับสมแล้วที่เป็นสาวใช้รายได้ปีละ500,000แม้แต่รถก็ยังจะเท่ขนาดนี้ดีจังเรื่องที่ฉันสูญเสียวันหยุดฉันจะคิดบัญชีกับนายวันหน้าฉันจะเอาคืนทำไมล่ะบ้านตระกูลเยสุพูดมาสินายไปทำอะไรที่ห้องเสี่ยวอิงสุ ตอนนั้นฉันก็ยังคิดว่าเสินลั่วเอียดกับเสินลั่วอิงอ่ะคือคนละคนจึงได้ตามหาเบาะแสของเสินลั่วอิงในห้องเมื่อไม่เจอก็กลับเห็นอะไรที่ไม่ควรเห็นหรือเปล่าอะไรคือสิ่งที่ไม่ควรเห็นหรออย่างเช่นชุดชั้นในพวกนั้นอ๋อชุดชั้นในเหรอเหมือนจะเห็นสินะเหมือนไซส์จะไม่ใหญ่เท่าเธอนะนายยังจำขนาดไซส์ได้งั้นเหรอเกาะอก C80 รอบอกด้านบน93เซนสีชมพูรอบนอกด้านล่าง80เซนเห็นเพราะไม่ได้ตัดป้ายทิ้งนะสุบแต่ฉันน่ะชอบใหญ่กว่านี้หน่อยอย่างเช่นคัพ E สุบ ระหว่างทางก่อนหน้านี้มีบางเรื่องที่ต้องบอกนายนายต้องจำเอาไว้ให้ดีนะเฉินเฟินเรื่องอะไรหรอสัดส่วนของคุณหนูอ่ะคือ B89 W63 H90 หน้าอกคับ E ส่วนสูง168เซนติเมตรน้ำหนัก53โลทำไมต้องบอกเรื่องพวกนี้กับผมด้วยล่ะไม่แน่อาจจะช่วยชีวิตนายไว้สักครั้งอย่าให้มีครั้งหน้าอีกล่ะเกือบไปแล้วอันตรายจริงๆข้อมูลพวกนั้นน่ะช่วยไว้จริงๆด้วยขอบคุณนะพี่ยียีแต่อาชีพพี่ชายของนายคงหยุดเอาไว้ก่อนพี่เหยียดยังโกรธอยู่ตอนนี้ไม่ว่ายังไงก็คงไม่ยอมหรอกโอเค <laughs> งานรายได้ปีละ500,000ในเมื่อเรื่องนี้เป็นพี่ชายไปแล้วและยังต้องแกล้งเป็นแฟนเธอต่อไหมต่อสิถ้าหากรู้ไปถึงหูพี่เหยียดคงจะโกรธมากยิ่งขึ้นที่จริงแล้วรู้สึกว่าเสินลั่วเอียดขี้โมโหถ้ารู้ว่าโดนหลอกแล้วก็คงต้องโกรธควันออกหูแน่เดิมทีพี่เหยียดเป็นคนอารมณ์ดีขอแค่มีโอกาสก็ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้ต่อไปจำไว้นะอยู่ต่อหน้าเธอต้องระวังหน่อยก็แล้วกันรับทราบครับแสดงละครต่อหน้าเสินลั่วเอียดงั้นเหรอดีนะที่ฉันถนัดเดี๋ยวก่อนเฉินเฟินมีอะไรเหรอพี่ยียีนี่ที่ติดฉันเมื่อกี้ขอคืนพรุ่งนี้เป็นไงได้สิขอคืนไว้จริงๆพรุ่งนี้9 โมงเช้าเจอกันที่นี่ถ้าไม่มาแล้วก็ครับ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 แล้วเจอกันที่สวนสนุกนี่เองรู้สึกไม่เหมาะกับสไตล์ของพี่ยียีเลยแฮะจะว่าไปแล้วฉันไม่เคยเห็นพี่ยียีตอนวันหยุดเลยด้วยสิความจริงแล้วพี่ยียีชอบสวนสนุกงั้นเหรอไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ผิดกับลุกอย่างมากตรงเวลาก็ดีนี่เฉินเฟินพี่ยียีทำไมพี่มาสายล่ะผมรอตั้งครึ่งชั่วโมงแล้วนะโทษทีนะนานๆครั้งอาจจะหยุดก็เลยตื่นสายไปหน่อยพี่ยีแต่งตัวแบบนี้ทำไมงั้นเหรอฉันแต่งตัวยังไงเปล่าก็แค่เท่มาก <laughs> แน่นอนอยู่แล้วนี่เป็นคอลเลกชันใหม่ของเซินกรุ๊ปคอลเลกชันของเซินกรุ๊ปตระกูลของเซินเลอร์อิงเหรอครับใช่นะสิชุดกีเผาก่อนหน้าเนี้ยที่จีเจียให้ฉันใส่อ่ะก็เป็นคอลเลกชันของเซินกรุ๊ปดีไซเนอร์ของพวกเขาอ่ะเลิศมากสุดเลยจริงๆด้วย พวกเราอ่ะเล่นอะไรก่อนดี แล้วแต่พี่เลยฮะเครื่องเล่นพี่ยีอ่ะเลือกต้องเป็นเครื่องเล่นที่หวาดเสียวเท่ๆพวกนั้นแน่นอนงั้นก็เล่นเจ้านั่นแล้วกันม้าหมุนเนาะทำไมพี่ยีถึงเลือกเล่นอันนี้ล่ะคือว่าถือโอกาสสังเกตการฉันนะแต่ดูๆไปก็แค่เล่นเพื่อความสนุกเท่านั้นพี่ยีดูเหมือนพี่จะมีความสุขมากนะครับชอบม้าหมุนมากขนาดนี้เลยเหรอครับใช่ตั้งแต่เด็กอ่ะฉันก็ชอบม้าหมุนมากเลยล่ะนั่งอยู่บนนี้แล้วราวกับว่าอยู่ในเทพนิยายแต่ถ้ามานั่งคนเดียวอ่ะก็น่าอายจะตายไปจึงไม่ค่อยมีโอกาสได้มาคิดไม่ถึงว่าพี่ยียีมีมุมนี้ด้วยถ้าอายที่จะมาคนเดียวอ่ะก็ชวนพี่เจเจียมาด้วยก็ได้นี่ครับไม่ได้จะมากับเจเจียไม่ได้เด็ดขาดไอ้ยาคิดไม่ถึงเลยว่างานอดิเรกของยียีจะน่ารักขนาดนี้เรื่องวันนี้ห้ามบอกเจเจเด็ดขาดไม่อย่างนั้นครับครับครับที่ฉันเรียกนายออกมาวันนี้ไม่ใช่เพื่อเล่นสนุกเท่านั้นผมก็ว่างั้นต่อไปนายจะมีโอกาสใกล้ชิดกับลูกสาวของเซินกรุ๊ปมากยิ่งขึ้นดังนั้นวันนี้ที่เรียกมาก็เพื่อจะคุยเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างคุณหนูใหญ่และลูกสาวของเซินกรุ๊ปให้นายฟังสักหน่อยต่อไปไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามช่วยนึกถึงเรื่องที่ฉันคุยกับนายในวันนี้ด้วยล่ะครับคุณหนูใหญ่และลูกสาวของเซินกรุ๊ปเล่นด้วยกันตั้งแต่เด็กๆตอนนั้นน่ะคุณหนูใหญ่ก็ได้รับความดูแลแบบน้องสาวจากคุณหนูเซินลั่วเอียดเช่นเดียวกันกับคุณหนูเซินลั่วอิงก็อย่างที่นายได้รู้มาก่อนหน้านี้ความดื้อรั้นและความขี้อ้อนภายในใจของคุณหนูใหญ่ในตอนนั้นน่ะก็คือนิสัยแท้จริงของคุณหนูใหญ่แต่ว่าหลังจากที่นายท่านและคุณหนูเซินลั่วเอียดจากไปในปีเดียวกันคุณหนูใหญ่ก็เปลี่ยนไปคุณหนูใหญ่เก็บซ่อนความรู้สึกไว้ฝืนตัวเองให้รับความผิดชอบภาระหน้าที่เป็นประธานบริษัทเป็นนักเรียนที่ดีของโรงเรียนและยังทำตัวเป็นพี่สาวแสนดีของคุณหนูเซินลั่วอิงแม้ว่าคุณหนูจะทำได้ดีทั้งเรื่องงานและเรื่องเรียนแต่เรื่องที่ทำไม่ได้ดีก็คือการเป็นพี่สาวที่แสนดีคุณหนูใหญ่เคยพูดกับฉันว่าเธอสงสัยว่าตัวเองคงจะไม่เหมาะที่จะเป็นพี่สาวจึงมาหาผมและให้ผมเป็นพี่ชายให้เซินลั่วอิงสินะผมงั้นค่ะที่ฉันจะพูดก็มีเท่านี้แหละค่ะขอโทษที่รบกวนเวลานะไม่หรอกครับขอบคุณนะครับพี่ยีที่บอกผมเรื่องพวกนี้ก่อนหน้านี้ที่บอกผมช่วยชีวิตผมได้ตั้งครึ่งนึงแน่ขอให้การทดสอบย่อยก่อนสอบเข้ามหาลัยราบรื่นนะบายการทดสอบย่อยเหรอเอ๊ะการทดสอบย่อยเรียกเต็มๆว่าการทดสอบความสามารถทางวิชาการจะสอบตอนม.5 เดือนมีนาในเทอมหน้านอกจากวิชาภาษาวิชาคณิตศาสตร์และวิชาต่างประเทศรวมถึงวิชาเลือกที่ต้องสอบวิชารองอื่นๆก็ต้องทดสอบด้วยยกเว้นวิชาพละศึกษาวิชาเครื่องคิดเลขเฉินเฟินและคนอื่นๆเรียนอยู่ชั้นม.5 ห้องหนึ่งวิชาเลือกคือวิชาประวัติศาสตร์และการเมืองดังนั้นวิชาที่ต้องทดสอบมีวิชาเคมีวิชาฟิสิกส์วิชาชีววิทยาวิชาภูมิศาสตร์ถ้ามีวิชาไหนได้ดีแล้วก็ปีหน้าต้องสอบใหม่ถ้ายังไม่ผ่านอีกก็ไม่มีสิทธิ์สอบเข้ามหาลัยเดือนมีนาคมสุบให้ตายสิลืมเรื่องทดสอบย่อยก่อนสอบเข้ามหาลัยไปหมดเลยเหลือเวลาแค่1 เดือนแล้วทำยังไงดีไม่นายทำได้แน่เฉินเฟินไม่เหลือเวลาแค่1 เดือนแต่ยังเหลือเวลาตั้ง1 เดือนขอแค่ตั้งใจทบทวนบทเรียนไม่เล่นเกมต้องทำได้อย่างแน่นอนบอกว่าทำก็ต้องทำให้ได้สุบ เอ๊ะไม่ได้ไม่ได้หลับเฉยเลยอ่านหนังสือสุบสุบสุบเพนตาคิวสตาเยี่ยมอีกนิดเดียวจะตีคิดตันพวกมันหมดไปแล้วสุบไอ้ตาซี่ทำไมถึงเล่นเกมได้เนี่ยไหนว่าจะทบทวนบทเรียนไงฟะออกเกมออกเกมตาซี่ทำไมเจ๊ที่เพิ่งฆ่าตายไป5ตัวเมื่อกี้ถึงหายไปล่ะทีมงานติ้งต้องอะไรเนี่ยโหเฉินเฟิร์นนะเฉินเฟิร์นนายควบคุมตัวเองสักหน่อยไม่ได้เลยเหรอแม้แต่ว่าเรื่องทดสอบย่อยอ่ะก่อนสอบเข้ามหาลัยอ่ะก็ยังทำไม่ได้จะใช้หนี้ให้ทุกคนยังไง ซุปเปอร์ไม่ได้เป็นแบบนี้ต่อไปอ่ะจบแห่แน่ต้องใช้วิธีนั้นแล้วล่ะนายกังวลเรื่องการสอบย่อยก่อนเข้ามหาวิทยาลัยงั้นเหรอใช่วันนี้ลองทบทวนบทเรียนที่บ้านแต่ทนไม่ได้โรคขี้เกียจสินะปกตินี่ฉันอ่านไม่ค่อยถนัดเรื่องเรียนมั้งไม่ว่ายังไงก็ไม่มีสมาธิเลยถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปอ่ะการสอบเข้ามหาลัยอ่ะจะทำยังไงความจริงอ่ะนายไม่ต้องกังวลขนาดนี้ถึงแม้ว่าจะสอบเข้ามหาลัยไม่ได้นายก็มาที่เยซูกรุ๊ปอุ๊ยไปเยซูกรุ๊ปทำไมเปล่าไม่มีอะไรวางใจเถอะตอนเนี้ยเมื่อนายเป็นแฟนฉันอ่ะฉันจะช่วยนายเองจริงสิยังมีที่นี่อียีช่วยจัดการให้เฉินเฟินด้วยค่ะค่ะคุณหนู เมื่อกี้คุณหนูอ่ะจะพูดว่าถ้าสอบเข้ามหาลัยไม่ได้ก็มาทำงานที่เยซูกรุ๊ปใช่ไหมคะแอบฟังไม่ดีเลยนะนี่นะทำไมไม่พูดล่ะคะถ้าพูดไปก็จะหาว่าฉันอ่ะสั่งนะสิจะไม่อยากให้เป็นแบบนั้นฉันอยากเป็นคนที่ร่วมเอาชนะอุปสรรคกับเขามากกว่า